ก็ต้องขอกราบสวัสดีเด็กน้อยหอยสังทุกคนนะครับ วันนี้เอ้าพี่มาอยู่ในเกมอะไรนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Free Fire วันนี้จะมาสอนลากปืนอะไรไปดูกัน ปกคลิปไว้ดูนะครับ ปืนพกน้ำแบบไม่มีด้วยโทก้อนนะแบบไม่มี skin เลยนะดูนะไม่มี skin นะแล้ว skill ละครไม่มีลูน่าไม่มี ดี บี นะเล่นยังไงไปดูเดี๋ยวพี่สอนยิงเลยนะครับ Roblox พักก่อนวันนี้มาเล่น Free Fire มานะครับวิธีลากนะครับก็คือมันจะมีสามวิธีหลักเอาเดี๋ยวผมสาธิตก่อนนะครับปังหัวมาหนึ่ง ปังหัวมาสองครับแล้วก็ ปังหัวมาสามนะครับอ่ะถามมันลากไงแล้วหลักมันจะมีวิธีลากอยู่สามแบบนะครับอันนี้คือแบบที่หนึ่งก็คือแบบแบบนี้นะครับดูนะครับอ่ะโอ๊ยไม่ติดเบลอ นะครับไม่ติดอ่ะนี่นะครับหัวที่หนึ่ง ก็ หัวที่สองนะครับ ก็แบบที่สามนะครับอ่ะอันนี้สามแบบนะที่บอกไปถามมันลากไงทั้งสามแบบนะครับมาดูแบบที่หนึ่งก็คือ วางเป้าตรงไหนก็ได้ย้ำว่าตรงไหนก็ได้แต่ว่าต้องมีเป้าขึ้นสีแดงแบบเมื่อกี้นะ อ่ะดูนะวิธีลากก็คือลากลงขึ้นอย่างนี้เลยแค่นี้เลยครับลงขึ้นแต่เป้าต้องสีแดงนะนะครับลงขึ้นเนี่ยลงขึ้นอย่างเงี้ยลงขึ้นอย่างนี้ลงขึ้นอย่างนี้แล้วก็ลงขึ้นอย่างนี้แล้วก็ลงขึ้นอย่างนี้นะครับ ดูนะลงขึ้น เป้าต้องเป็นสีแดงก่อนนะดูนะเป้าสีแดงปุ๊บลงขึ้นได้เลยไม่ได้ติดหัวให้นะครับ อ่ะลงขึ้น ดูนะลงขึ้น ประมาณนี้ครับเด็กน้อยสั่งวิธีที่สองคือลากเป็นตัว J ครับแต่ว่าเป็น J หันหันปกติ J มาหันขวาใช่ปะเราเปลี่ยนเป็น J หันซ้ายนะครับดูนะ ดูนะปกติ J หันขวาใช่ไหมแล้วก็ลากไปหันซ้ายแทนนะครับ J หันซ้าย ตัว J หันซ้ายจะลากง่ายมากไม่ต้องวางเป้านะครับสามารถลากได้เลยดูนะหัว เบลอแต่อย่างเม็ดนึง อ่ะอันนี้หลายเม็ดนะประมาณนี้ สัตว์ตัว J น่ะจะเป็นวิธีลากที่ง่ายสุดเพราะไม่ต้องวางเป้าไม่ต้องทำอะไรเลยลากขึ้นได้เลยนะครับ วัยรุ่นเดิมพันใช้กันนะเออนะครับ ประมาณนี้ส่วนวิธีที่สามก็คือการกระโดดยิงนะครับก็คือยิงก่อนหนึ่งเม็ดแล้วก็กระโดดประมาณนี้นะครับ มันต้องอันนี้จะผมไม่แนะนำให้มันเล่นนะเพราะมันเล่นยากนะครับผมแนะนำว่าลากสองแบบดีกว่านะครับ เนี่ยยิงหนึ่งเม็ดเนี่ยผมยิงให้ดูนะแล้วก็ค่อยลากสองเม็ดที่เหลือเพราะโทก้อนมันจะลั่นสามสามแม็กใช่ปะสามเซตดูนะยิงเม็ดหนึ่งแล้วก็ค่อยยิงต่อนะครับมันจะลากแบบสามเซตนะครับดูนะเนี่ยแล้วก็ค่อยดึงเบลอ ครับเอาใหม่อ่ะนี่ติดแล้วนะครับดูนะครับดูปุ่มยิงหัวดีๆสกิดก่อนหนึ่งเม็ดแล้วก็ค่อยลากอีกสองเม็ดสุดท้ายนะมันจะลั่นเป็นเซตประมาณนี้ แต่ถ้าแบบอย่างนี้มันยากนะผมแนะนำว่าให้ลากเป็นตัว J ผสมกระโดดดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวลองแบบนี้อ่ะเปิดโฟลเดอร์มาวิ่งใส่อย่างนี้นะครับดูนะ ได้แบบอีกแบบหนึ่งคือตัว J เห็นปะตัว J มันจะแบบ มันก็ติดอยู่เลยมั้งแต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะกระโดดจริงๆผมแนะนำเป็นตัว J นะครับแล้วก็ยิงก่อนค่อยกระโดดนะครับจำไว้ยิงก่อนค่อยกระโดดยิงก่อนค่อยกระโดดนะครับผมอาฮานะ ต่อไปอีกแบบหนึ่งก็คือแบบมีค่อนข้างยากนะครับดูนะไม่ติดเลยนะครับก็คือแบบกระโดดยิงอันที่อันที่สามเนี่ยก็คือยิงก่อนหนึ่งเม็ดแล้วก็ลากสองเม็ดสุดท้ายนะครับเนี่ยดูมันไม่ค่อยติดนะผมไม่แนะนำนะมันติดมันก็ติดน้อยนะเห็นปะมันก็ติดบ้างเนี่ยแต่มันก็ติดน้อยนะแบบยิงหนึ่งสกิดก่อนหนึ่งเม็ดแล้วก็ลากขึ้นไวๆ มันไม่อยากสอนแล้วนะครับขี้เกียจสอนนะมันไม่ได้ยากยากเลยมันก็ฝึกไปเรื่อยแหละไอ้เหี้ยมันยากเลยวะบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวมาสอนเดี๋ยวมาสอนอีกตัวไป Roblox Master Palace